สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเปิ้ลก็ยังอยู่ที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะร่มรื่นค่ะ เรียกกันว่าถ้ำพระนะคะ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ด้านหลังของครูเปิ้ลนะคะ นี่ก็เป็นการมาครั้งแรกของครูเปิ้ลเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะคุณติ๋มกำลังไปไหว้พระอยู่ พร้อมกับพี่ปันปันก็กำลังเก็บภาพสวยๆไปฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ครั้งแรกที่ครูเปิ้ลเข้ามาในนี้นะคะ รู้สึกได้ถึงความร่มรื่น แล้วก็คิดว่าขณะนี้นะคะ ก็คงมีประชาชนในละแวกนี้แถวๆนี้นะคะ มาถวายเพลได้ยินเสียงพระสวดค่ะ เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะคะ ไปค่ะ
จากคำบอกเล่าต่อๆกันมาเกี่ยวกับโบราณสถานและโบราณวัตถุ ตลอดจนพระพิมพ์ต่างๆ ที่พบในถ้ำขำถ้ำพระเมื่อครั้งที่มีการสร้างพระธาตุนครศรี มีเมืองแคว้นต่างๆที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้เดินทางไปเข้าร่วมบวงสรวงพระธาตุโดยนำเอาพระพุทธรูปและพระพิมพ์ต่างๆ เข้าร่วมพิธีจำนวนมาก แต่ปรากฏว่า ระหว่างการเดินทางมาถึงพื้นที่ถ้ำขำถ้ำพระ ซึ่งทราบข่าวว่าไทยกำลังทำศึกกับพม่าแล้วแพ้จึงนำทรัพย์สินมีค่าทั้งหมดมาซ่อนไว้บริเวณถ้ำต่างๆ ในเทือกเขาขำและไม่ได้นำออกจากที่ซ่อนได้หมด บางส่วนจึงยังคงคาไว้ในถ้ำต่างๆถึงปัจจุบันนี้ แต่เป็นที่น่าเสียดายเพราะก่อนที่อบต.คลองปากจะได้เข้าไปดูแลและอนุรักษ์ร่วมกับชาวบ้านนั้น ได้มีคนขุดค้นลักลอบทำลายไปเป็นจำนวนมาก จนปัจจุบันยังเหลือเพียงส่วนน้อย เช่น พระพุทธรูปองค์ใหญ่เพียง2องค์ องค์ขนาดกลางประมาณ7องค์ ถ้ำต่างๆ และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ครูเปิ้ลนะคะครูติ่งพี่ปันปันแล้วก็ไกด์ประจำถิ่นของเรานะคะ น้องติ๊กค่ะ น้องติ๊กเป็นคนบ้านนาสาร
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะที่นี่เรียกว่า
สำนักสงฆ์ถ้ำพระค่ะ
ค่ะ แล้วก็คนมานะคะ ตอนนี้คนเริ่มมาที่จะคิดว่าเป็นถวายเพล
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ ถวายเพลก็ครูเปิ้ลฝากนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งในอำเภอบ้านนาสารค่ะ ขับรถมาจากที่ไหนนะคะน้องติ๊ก
สวนสละอาทิตย์ค่ะ
สวนสละอาทิตย์นิดเดียวค่ะ ทางเข้าจะเขียนว่า ถ้ำอะไรนะเมื่อกี้วัดอะไร
ถ้ำขม
ถ้ำขมนะคะ ขับรถเข้ามาเลยมีป้ายบอกทางค่ะ ฝากกิจกรรมของโรงเรียนรำไทยนะคะ ในทุกๆคลิปเลยค่ะ พฤษภาคมนี้นะคะ โรงเรียนรำไทยเปิดนะคะ เป็นปกติแล้วนะคะ ฝากติดตามนะคะ ทางเพจทางเฟซหรือเบอร์โทรศัพท์ของโรงเรียนรำไทยได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ติดตามคลิปดีๆของโรงเรียนรำไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโรงเรียนรำไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ